จะพาคุณผู้ชมนะน้องเอ๋ยไปเที่ยวคาเฟ่กันหน่อยอาคาเฟ่ที่<ข>แห่งนี้นะฮะกาแฟก็รสชาติดีโอ้อาหารไม่ต้องพูดถึงนะแถม,มที่สําคัญนะพระเอกของคาเฟ่ครเป็นน้องควายฮะ,ฮะเป็นควายแสนรูค้คล้ายๆกับไอ้อน้องจ่อยอจ่อยเมื่อกี้เหมือนกันนะตอนรับนะหรอแต่ตัวนี้ฮะไปดูซิมันแสนรูกก้กว่าไหมแล้วมันตัวใหญ่ขนาดไหนอ่ะไปเลยครับ นี่ภาพ<ว>มุมสูงเป็นไงฮะเราใ<ว>ช้ววโดรนบินสำรวจเลยนะฮะนี่ไปที่ชื่อควายนาคาเฟ่หนึ่งบางปูแอดอุทัยธานีนะครับเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ครับบนพื้นที่อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีครับเป็นร้านอาหารเครื่องดื่มชิลๆช,ชื่อดังฮะบ,บนพื้นที่ฮะ นิดเดียวครับต้องเอ๋ยฮะเจ็ดสิบไร่ครับผมเบาๆเบาฮะแล้วก็ในละมีที่เป็นพื้นที่แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์เป็นไงฮะตัวใหญ่จรวายเผืออตัวนี้ฮะนี่สูงทุกคนเลยไม่ใช่ตัวเดียวนะนี่อีกตัวหนึ่งนี่สองตัวมีอีกหลายตัวนะครับแล้วก็คาเฟ่แห่งนี้ยังสร้างเป็นฟาร์มควายขนาดใหญ่ครับนับดูนะฮะเมื่อกี้เราเห็นนิดเดียวนะนับทั้งหมดทั้งมวลนะประมาณ200ตัวสองร้อยตัวนะครับแล้วก็บางตัวเนี่ยเขาบอกว่า เจ็ดหลักจ้ะนี่แน่เลยเนี่ยเป็นล้านเลยนี่แน่นอนเลยโอตายแล้วเฉพาะขาหน้านี่่เท่าไหร่ละสามแสนดูดีลักษณะดีนี่ฮะแล้วก็ยังเคยผ่านเวทีการประกวดนะฮะระดับจังหวัดนะฮะแล้วก็ระดับประเทศมาแล้วหลายครั้งเป็นควายแสนรู้อีกด้วยแสนรู้ขนาดไหนให้นักท่องเที่ยวนะฮะที่ไปคาเฟ่แห่งนี้ถ่ายรูปได้น้องๆหนูๆนี่ขึ้นไปขี่บนหลังควาย นะชู 2, oh. 2นิ้วรักยิ้มนี่อมยิ้มแบบนี้นะฮะคุณลูกค้าก็ไปยืนถ่ายรูปได้ด้วยนะครับแล้วก็บริเวณโซนน้านอกฮะก็เป็นพื้นที่สําหรับลูกคา้านั่งทานอาหารและเครื่องดื่มนนั่งทานบริมบึงขนาดใหญ่แบบนี้ฮะก็ชมวิวทิวทัศน์ปรับลมเย็นสบายนี่สถานีบัฟฟฟโลแบบนี้ถ้ำกลางธรรมชาตินะครับจุดเด่นของร้านนะฮะมีตั้งแต่เบเกอรี่เค oh. <ke k, S 1> ้กโอ้โหแล้วก็กาแฟสดนะ คัดเมล็ดกาแฟชั้นดีฮะนี่นีต้องได้เพอร์เฟกช็อต้วยนะได้ทุกแก้วต้องรสชาติดีนะครับนอกจากกาแฟแล้วยังมีเมนูชาไทยชีสที่เข้ากันแบบลงตัวเอาชาไทยกับชีสนี่นะฮะมันจะนัวหรือเปล่าหวานมันแน่นอนเลยน่าจะประมาณแบบนั้นที่ก็ไม่เคยชิมเหมือนกันนะแล้วก็ผ่านจากฝีมือของบาริสต้าฮะที่มีประสบการณ์โดยตรงแล้วก็เชี่ยวชาญในการทำเครื่องดื่มฮะ กาแฟไปแล้วชาไปแล้วฮะเมนูอาหารนะน้องเอ๋ยฮะสเต็กต้องมาพิซซ่าต้องมีฮะเป็นไงอันนี่สเต็กฮะอันนี้เป็นขาหลังควายตัวเมื่อกี้่ะฮะไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่นะฮะนี่เป็นสเต็กฮะแล้วก็มีพิซซ่าด้วยครับแล้วลูกค้าก็นิยมฮะสั่งทานแทบทุกคนนะเวลามาที่ร้านนะเห็นจานใหญ่ๆแบบนี้นะฮะราคาเริ่มต้นนะจานละ69บาทนะไม่แพงเลยอะ ไม่แพงนะ69บาทก็อิ่มได้นะถ่ายรูปกับน้องควายดยนะแถมไม่พอฮะทั้งร้านนะมีบริการจัดส่งฮะเกือบทุกอำเภอนะในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะไม่ใช่น้องเออยู่พัฒนาการสั่งอุทัยธานีไม่ได้นะไม่ได้นะเอาเฉพาะในจังหวัดก่อนนะฮะก็ว่าคือตอนนี้คือบางคนเนี่ยก็ไม่กล้าไปทานที่ร้านอยากทานที่บ้านเพื่อความสบายใจเราก็ส่งให้แต่ส่งในพื้นที่นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็เป็นการเนี่ยป้องกันสถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดอยู่ในขณะดนี้นั่นเองนะ ควายนาคาเฟ่หนึ่งบางปูแอดอุทัยธานีครับโทรไปก่อนก็ได้089-233-3111นึ่งหนึ่ <c oughs> แค่ไปเล่นกับน้องควายก็คุ้มแล้วอะ่ะเอาจจริงๆสวยแต่ละตัวไปกันได้นะคะสมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมงะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกดสไครด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ